ขับรถสมสมหาซื้อของห้างของห้างมีไหม แลกไข่ขี้เกียมของอายไว้ เน่ เจ้าของเฮือนผู้งามแท้ ของห้างนางมีขายบ่ พ่อค้า หนุ่มรูปหล่อ ขับรถมาหอดบ้าน สงสาร อาย แน่บ่สาว ขาวคือเต่า เอ้ยโอ้ย ละนา
พี่น้องมีของห้างมอเตอร์ไซค์ห้างจักรยานห้างรถยนต์ห้างห้างของห้างโค้งห้างพี่น้องของห้างทุกชนิดครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าห้างพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำมอเตอร์โค้งรถห้างเก่าๆเอามาขายเด้อครับห้างแล้วก็เอามาขายของห้างของเสียอยู่ข้างเฮือนข้างบ้านหลังบ้านหลังเฮือนพี่น้อง รถรับซื้อของห้างของเก่ามาแล้วเอิ้นหาถามหาครับอันนี้ขายได้บ่ได้ราคาเท่าใด รับซื้ออีหยังแน่นอ รถรับซื้อของห้างเอามาถามมาเอิ้นมาหากันได้ครับรถรับซื้อของห้างมากกันแล้ว ครับพี่น้องมีของห้างของเสียของเก่า เอาไว้หกบ้านหกเฮือนหกซ่านหรือเก็บไว้เตรียมไว้ถ้าขายนะรถหน่วยบริการมาหาซื้อของห้างของเก่ามาหอดที่หอดทางหอดบ้านพี่น้องละเด้อครับเอามาขายของห้างของเก่าขายได้ราคาดีบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆนะบ่ว่าสิเป็นพัดลมตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้านะปั๊มน้ำหรือว่าพี่น้องกาตุ่มน้ำร้อนเก่าๆหม้อหุงข้าวเก่าๆเสียแล้วห้างแล้วเอามาขายเด้อครับนะหรือพี่น้องมีรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโค้งรถไถห่างๆรถเก่าๆโค้งรถยนต์นะของเสียของใส่บ่ได้นะครับพี่น้องบ่ได้ใส่แล้วเก็บไว้ นะติดเฮือนติดซ่านติดบ้านหกบ้านหกเฮือนหกซ่านเอามาขายรถห่างๆขายได้ราคาดีรถหน่วยบริการรับซื้อของห้างของเก่าให้ราคาดีให้ราคาสูงพี่น้องมาหอดเฮือนหอดซ่านหอดบ้านกันแล้วนะครับพี่น้องมีของห้างของเก่าเอามาขายดื้อหน่วยบริการรถรับซื้อของห้างของเก่ามาแล้วพี่น้องมีโค้งจักรยานห่างๆโค้งรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโค้งรถยนต์ห่างๆดื้อเอามาขายเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวพัดลมตู้แช่ตู้เย็นโทรทัศน์นะครับของเก่าของห้างแล้วเสียแล้ว ซ่อมบ่ได้ซ่อมก็บ่คุ้มค่าว่าสั่นมันห่างมันพังเสียแล้วเอามาขายรถหน่วยบริการรับซื้อของเก่ามาหอดเฮือนหอดซ่านพี่น้องละเด้อครับแวะเอิ้นแวะหาถามได้ว่าอันนี้ขายได้บ่น้อรถรับซื้อของเก่าเอ้ยจอดซื้อจอดหาของเก่าของห้างครับพี่น้อง ครับพี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อครับผม มีของห้างของเก่าเอามาขายเด้อ ติดอยู่หน้าบ้านติดอยู่หน้าเฮือนติดอยู่ข้างบ้านติดอยู่หลังบ้าน เก็บไว้กองไว้หกบ้านหกเฮือน นะหรือคันพี่น้องจะเอาไว้ขาย มาสอบถามได้ครับว่าราคานี่ขายได้บ่ ของเก่าของห้างของเสีย รถหน่วยบริการรับซื้อของห้างของเก่าของเสียมากกันแล้วอยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาครับ มีของเก่าห่างๆเอามาขาย ขายได้ราคาดีให้ราคาสูงครับพี่น้องมากกันแล้วของเก่าของห่างมาแล้วเด้อมารับซื้อกันหอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้ว พี่น้องมีของห้างมอเตอร์ไซค์ห้างจักรยานห้าง รถยนต์ห้างๆของห้างโครงห้างพี่น้องของห้างทุกชนิดครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าห้างพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำมอเตอร์โครงรถห้างเก่าๆเอามาขายเด้อครับห้างแล้วก็เอามาขายของห้างของเสียอยู่ข้างเฮือนข้างบ้านหลังบ้านหลังเฮือนพี่น้อง รถรับซื้อของห้างของเก่ามาแล้วเอิ้นหาถามหาครับอันนี้ขายได้บ่ได้ราคาเท่าใด รับซื้ออีหยังแน่นอ รถรับซื้อของห้างเอามาถามมาเอิ้นมาหากันได้ครับรถรับซื้อของห้างมากันแล้ว ครับพี่น้องมีของห้างของเสียของเก่า เอาไว้หกบ้านหกเฮือนหกซ่านหรือเก็บไว้เตรียมไว้ถ้าขายนะรถหน่วยบริการมาหาซื้อของห้างของเก่ามาหอดที่หอดทางหอดบ้านพี่น้องละเด้อครับเอามาขายของห้างของเก่าขายได้ราคาดีบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆนะบ่ว่าสิเป็นพัดลมตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้านะปั๊มน้ำหรือว่าพี่น้องกาต้มน้ำร้อนเก่าๆหม้อหุงข้าวเก่าๆเสียแล้วห้างแล้วเอามาขายเด้อครับนะหรือพี่น้องมีรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโครงรถไถห่างๆรถเก่าๆโครงรถยนต์นะของเสียของใส่บ่ได้นะครับพี่น้องบ่ได้ใส่แล้วเก็บไว้ นะติดเฮือนติดซ่านติดบ้านหกบ้านหกเฮือนหกซ่านเอามาขายรถห่างๆขายได้ราคาดีรถหน่วยบริการรับซื้อของห้างของเก่าให้ราคาดีให้ราคาสูงพี่น้องมาหอดเฮือนหอดซ่านหอดบ้านกันแล้วนะครับพี่น้องมีของห้างของเก่าเอามาขายดื้อหน่วยบริการรถรับซื้อของห้างของเก่ามาแล้วพี่น้องมีโค้งจักรยานห่างๆโค้งรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโค้งรถยนต์ห่างๆดื้อเอามาขายเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวพัดลมตู้แช่ตู้เย็นโทรทัศน์นะครับของเก่าของห้างแล้วเสียแล้ว ซ่อมบ่ได้ซ่อมก็บ่คุ้มค่าว่าสั่นมันห่างมันพังเสียแล้วเอามาขายรถหน่วยบริการรับซื้อของเก่ามาหอดเฮือนหอดซ่านพี่น้องละเด้อครับแวะเอิ้นแวะหาถามได้ว่าอันนี้ขายได้บ่น้อรถรับซื้อของเก่าเอ้ยจอดซื้อจอดหาของเก่าของห้างครับพี่น้อง ครับพี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อครับผม มีของห้างของเก่าเอามาขายเด้อ ติดอยู่หน้าบ้านติดอยู่หน้าเฮือนติดอยู่ข้างบ้านติดอยู่หลังบ้าน เก็บไว้กองไว้หกบ้านหกเฮือน นะหรือคันพี่น้องจะเอาไว้ขาย มาสอบถามได้ครับว่าราคานี่ขายได้บ่ ของเก่าของห่างของเสีย รถหน่วยบริการรับซื้อของห่างของเก่าของเสียมากกันแล้วอยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาครับ มีของเก่าห่างๆเอามาขาย ขายได้ราคาดีให้ราคาสูงครับพี่น้องมากกันแล้วของเก่าของห่างมาแล้วเด้อมารับซื้อกันหอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้ว พี่น้องมีของห่างมอเตอร์ไซค์ห่างจักรยานห่างรถยนต์ห่างๆของห่างโครงห่างพี่น้องของห่างทุกชนิดครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าห้างพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำมอเตอร์โครงรถห้างเก่าๆเอามาขายเด้อครับห้างแล้วก็เอามาขายของห้างของเสียอยู่ข้างเฮือนข้างบ้านหลังบ้านหลังเฮือนพี่น้อง รถรับซื้อของห้างของเก่ามาแล้วเอิ้นหาถามหาครับอันนี้ขายได้บ่ได้ราคาเท่าใด รับซื้ออีหยังแน่นอ รถรับซื้อของห้างเอามาถามมาเอิ้นมาหากันได้ครับรถรับซื้อของห้างมากกันแล้ว ครับพี่น้องมีของห้างของเสียของเก่า เอาไว้หกบ้านหกเฮือนหกซ่านหรือเก็บไว้เตรียมไว้ถ้าขายนะรถหน่วยบริการมาหาซื้อของห้างของเก่ามาหอดที่หอดทางหอดบ้านพี่น้องละเด้อครับเอามาขายของห้างของเก่าขายได้ราคาดีบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆนะบ่ว่าสิเป็นพัดลมตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้านะปั๊มน้ำหรือว่าพี่น้องกาตุ่มน้ำร้อนเก่าๆหมอหุงข้าวเก่าๆเสียแล้วห้างแล้วเอามาขายเด้อครับนะหรือพี่น้องมีรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโครงรถไถห่างๆรถเก่าๆโครงรถยนต์นะของเสียของใส่บ่ได้นะครับพี่น้องบ่ได้ใส่แล้วเก็บไว้ นะติดเฮือนติดซ่านติดบ้านหกบ้านหกเฮือนหกซ่านเอามาขายรถห่างๆขายได้ราคาดีรถหน่วยบริการรับซื้อของห่างของเก่าให้ราคาดีให้ราคาสูงพี่น้องมาหอดเฮือนหอดซ่านหอดบ้านกันแล้วนะครับพี่น้องมีของห่างของเก่าเอามาขายดื้อหน่วยบริการรถรับซื้อของห่างของเก่ามาแล้วพี่น้องมีโค้งจักรยานห่างๆโค้งรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโค้งรถยนต์ห่างๆดื้อเอามาขายเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวพัดลมตู้แช่ตู้เย็นโทรทัศน์นะครับของเก่าของห่างแล้วเสียแล้ว ซ่อมบ่ได้ซ่อมก็บ่คุ้มค่าว่าสั่นมันห่างมันพังเสียแล้วเอามาขายรถหน่วยบริการรับซื้อของเก่ามาหอดเฮือนหอดซ่านพี่น้องละเด้อครับแวะเอิ้นแวะหาถามได้ว่าอันนี้ขายได้บ่น้อรถรับซื้อของเก่าเอ้ยจอดซื้อจอดหาของเก่าของห่างครับพี่น้อง ครับพี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อครับผม มีของห่างของเก่าเอามาขายเด้อ ติดอยู่หน้าบ้านติดอยู่หน้าเฮือนติดอยู่ข้างบ้านติดอยู่หลังบ้าน เก็บไว้กองไว้หกบ้านหกเฮือน นั่นหรือคันพี่น้องจะเอาไว้ขาย มาสอบถามได้ครับว่าราคานี่ขายได้บ่ ของเก่าของห่างของเสีย รถหน่วยบริการรับซื้อของห้างของเก่าของเสียมากกันแล้วอยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาครับ มีของเก่าห่างๆเอามาขาย ขายได้ราคาดีให้ราคาสูงครับพี่น้องมากกันแล้วของเก่าของห่างมาแล้วเด้อมารับซื้อกันหอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้ว พี่น้องมีของห้างมอเตอร์ไซค์ห้างจักรยานห้าง รถยนต์ห้างๆของห้างโครงห้างพี่น้องของห้างทุกชนิดครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าห้างพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้าปั๊มน้ำมอเตอร์โครงรถห้างเก่าๆเอามาขายเด้อครับห้างแล้วก็เอามาขายของห้างของเสียอยู่ข้างเฮือนข้างบ้านหลังบ้านหลังเฮือนพี่น้อง รถรับซื้อของห้างของเก่ามาแล้วเอิ้นหาถามหาครับอันนี้ขายได้บ่ได้ราคาเท่าใด รับซื้ออีหยังแน่นอ รถรับซื้อของห้างเอามาถามมาเอิ้นมาหากันได้ครับรถรับซื้อของห้างมากันแล้ว ครับพี่น้องมีของห้างของเสียของเก่า เอาไว้หกบ้านหกเฮือนหกซ่านหรือเก็บไว้เตรียมไว้ถ้าขายนะรถหน่วยบริการมาหาซื้อของห้างของเก่ามาหอดที่หอดทางหอดบ้านพี่น้องละเด้อครับเอามาขายของห้างของเก่าขายได้ราคาดีบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆนะบ่ว่าสิเป็นพัดลมตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้านะปั๊มน้ำหรือว่าพี่น้องกาตุ่มน้ำร้อนเก่าๆหม้อหุงข้าวเก่าๆเสียแล้วห้างแล้วเอามาขายเด้อครับนะหรือพี่น้องมีรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโครงรถไถห่างๆรถเก่าๆโครงรถยนต์นะของเสียของใส่บ่ได้นะครับพี่น้องบ่ได้ใส่แล้วเก็บไว้ นะติดเฮือนติดซ่านติดบ้านหกบ้านหกเฮือนหกซ่านเอามาขายรถห่างๆขายได้ราคาดีรถหน่วยบริการรับซื้อของห้างของเก่าให้ราคาดีให้ราคาสูงพี่น้องมาหอดเฮือนหอดซ่านหอดบ้านกันแล้วนะครับพี่น้องมีของห้างของเก่าเอามาขายดื้อหน่วยบริการรถรับซื้อของห้างของเก่ามาแล้วพี่น้องมีโค้งจักรยานห่างๆโค้งรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆโค้งรถยนต์ห่างๆดื้อเอามาขายเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวพัดลมตู้แช่ตู้เย็นโทรทัศน์นะครับของเก่าของห้างแล้วเสียแล้ว ซ่อมบ่ได้ซ่อมก็บ่คุ้มค่าว่าสั่นมันห่างมันพังเสียแล้วเอามาขายรถหน่วยบริการรับซื้อของเก่ามาหอดเฮือนหอดซ่านพี่น้องละเด้อครับแวะเอิ้นแวะหาถามได้ว่าอันนี้ขายได้บ่น้อรถรับซื้อของเก่าเอ้ยจอดซื้อจอดหาของเก่าของห่างครับพี่น้อง ครับพี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อครับผม มีของห่างของเก่าเอามาขายเด้อ ติดอยู่หน้าบ้านติดอยู่หน้าเฮือนติดอยู่ข้างบ้านติดอยู่หลังบ้าน เก็บไว้กองไว้หกบ้านหกเฮือน นะหรือคันพี่น้องจะเอาไว้ขาย มาสอบถามได้ครับว่าราคานี่ขายได้บ่ ของเก่าของห่างของเสีย รถหน่วยบริการรับซื้อของห่างของเก่าของเสียมากกันแล้วอยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาครับ มีของเก่าห่างๆเอามาขาย ขายได้ราคาดีให้ราคาสูงครับพี่น้องมากกันแล้วของเก่าของห่างมาแล้วเด้อมารับซื้อกันหอดหน้าบ้านหน้าเฮือนกันแล้ว
รถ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 นี่คือรถหาซื้อของห้างถ้าไอให้ยืนบนหน้าต่างถ้าไอให้ยืนบนหน้าต่างมีของห้างมาช่างขายเป็นโล เหล็กแปรแปรมาขายทำแม่เหล็กกลมยิ่งดี ข่าวว่ามีพี่จึงขับรถวิ่งมาบ้านน้องเหล็กเส้นหนังสือพิมพ์คันทองเหล็กเส้นหนังสือพิมพ์คันทองมันแตกแล้วน้องจะเก็บไว้ทำไมมันแตกแล้วน้องจะเก็บไว้ทำไม แอ่งแตกไม่เอา โคกแตกไม่เอาให้ปลาแดกแตกก็บ่เอาถ้วยแตกละไอ้ก็บ่เอาบ่มีของห้างสิขอซื้อหัวใจบ่มีของห้างสิขอซื้อหัวใจ บ้านตามไปนั่นเป็นแม่ห้างมีบ่จักคน ห้างมาโดนหรือเพิ่งจะห้างอายก็รับซื้อคนห้างที่เปลี่ยนผัวลายมือคนห้างที่เปลี่ยนผัวลายมือพี่ก็รับซื้อหากเอาไม่แพงพี่ก็รับซื้อหากเอาไม่แพง